สวัสดีครับ วันนี้จะพาพวกเรานะครับมาบวกลบทศนิยม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มกันเลย ข้อหนึ่งนะ ถามว่า 2 24.35 แล้วกัน บวกกับ 1.3 เท่ากับเท่าไหร่นะครับ โอเค หลักการง่ายๆเลย เราก็เอาตัวที่มันมีค่ามากครับเป็นตัวตั้ง แล้วก็ตัวที่มีค่าน้อยเป็นตัวบวกนะครับ 4.235 บวกกับ 1.3 หลักการมีแค่นี้ครับ ก็คือเราต้องตั้งจุดให้มันตรงกันนะครับ เนี่ยเห็นไหม อันนี้จะมีกี่ตำแหน่งครับ มี2ตำแหน่ง แต่ว่าอันนี้มีกี่ตำแหน่งครับ มี1ตำแหน่ง เราก็ใส่1ตำแหน่งครับ แต่ว่าหลักการเราต้องตั้งจุดให้มันตรงกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกี่ตำแหน่งก็ตาม จุดมันต้องตรงกันนะครับ ถึงจะบวกกันได้ โอเค เรามาเริ่มกันเลย คราวนี้ ซึ่ง 5 นะครับ ไม่มีตัวบวกครับ เราก็จัดการเลยครับ ดึงลงมาเลย เนี่ย ก็จะเป็น 5 3บวก3เท่าไหร่ครับ3บวก3เป็น 9 จุดก็เหมือนเดิมครับ ตรงกันเหมือนเดิม นะครับ จุดมันจะตรงกันเรียงกันเด๊ะเลยครับ ต่อไปครับ4บวก1เป็น 5 2 ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาเลยครับ2บวก0ได้อะไรก็ได้2ครับผม ตอบแล้ว คำตอบก็คือ 25.95 นั่นเอง ต่อไปนะครับ มาดูการลบดีกว่า ดูการลบนะครับ เขียนยังไงนะการลบ ข้อ2นะ เป็น 12.46 นะครับ ลบกับสัก 3.8 แล้วกัน ไม่เอา มันจะยากไป เอาสัก3.2 โอเคเท่ากับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตั้งเลยครับตั้งลบเลยเอาตัวที่มันมากครับตั้งก่อนเลย 12.46 นะครับ ลบกับ 3.2 หลักการเดียวกันเลยครับก็คือ เราต้องตั้งจุดให้มันนะครับตรงกันนั่นเอง เห็นไหม จุด2จุดนี้ต้องตรงกัน เสร็จแล้วเราก็ลบปกติเลยครับ ลบปกติเลย ก็6ไม่มีตัวลบเนาะก็ดึงลงมาเลยครับ4ลบ2อ้าว4ลบ2ก็เหลือ2จุดก็เหมือนเดิมครับ2ลบ3ได้ไหมไม่ได้เพราะว่า2มันน้อยกว่า3เราต้องไปยืมตัวข้างหน้ามาอีก1ครับเป็นหลัก10นะครับก็คือ12 12ลบ3เป็นเท่าไหร่ครับก็เหลือ9นั่นเอง ส่วน1ตรงนี้นะครับโดน12ยืมไปแล้ว ก็จะเป็น0นะครับ คำตอบก็คือ 9.26 นะครับง่ายไหมครับ ง่ายมากเลย สรุปนะครับก็คือหลักการสำคัญเลยในการบวกลบ ทศนิยมก็คือการ ตั้งจุดให้มันตรงกันแล้วก็บวกลบกันเป็นปกตินะครับ แล้วก็จะสามารถ ทำได้อย่างถูกต้องนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีมาฝากเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ